เธอไม่ถามสักที แต่วันนี้ต้องบอก ที่เธอทำตัวเกินเพื่อนแบบนั้น รู้ไหมฉันวุ่นวายใจ เรื่องเล็กๆที่ได้เห็น อาจกลายเป็น
ตอนนี้นะครับก็วันแรกที่เราได้ออกมานะฮะเราก็จะออกมาเดินเล่น <laughs> ไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะ หนาวใช่ไหม
โอ้ย หนาวจริง ไม่รู้จะพูดอะไร
แข็งหมดแล้วใช่ไหม
แล้วคือซื้อเครื่องดื่ม พี่
คือตอนแรกอ่ะคือออกมาคือเราไม่ได้ซื้อของอะไรมาเลยนะเอ้ยไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อของมานานมากเราอัดอั้นกับการซื้อของนะครับเราเลยแบบเข้ามินิมาร์ทเข้าไปเพื่อที่จะซื้อน้ำดื่ม
นั้น
แล้วเราก็ซื้อ
อืม
เครื่องดื่มเย็น
เราเข้าไปอยู่ในมินิมาร์ทแล้ว มินิมาร์ทอุ่นมินิมาร์ทมันอุ่นไง
เออ
แหลมไปเลยป่ะ
หลังเปียกแล้วนะ
แล้วเราก็ไปซื้อน้ำเย็นมา
เออ
โอ้โห เดินไปได้สามก้าว
ไม่น่าซื้อเลย
เรื่องใหญ่ มาให้ความหวังกับคนขี้เหงา อยากให้เขารู้สึกอย่างไร แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหรเธอจะรู้ใจฉัน นี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ ทุกนาทีที่ยืน
สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ก็อันนี้นะฮะเราจะพูดถึงแฟนๆมีทูทุกคนนะครับ ชาวยาหอมนะครับ ก็ Happy Valentine Day นะครับ ขอให้วันแห่งความรักวันนี้นะครับผมทุกคนมีแต่สิ่งดีๆนะครับ เจอรักดีๆ แล้วก็คนรอบตัวเป็นคนที่ดีนะครับผมขอให้มีรักดีๆครับ
ก็สำหรับวันวาเลนไทน์นะครับผมก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับผมเจอรักดีๆนะครับ
นี่ทุกคนผมจะบอกว่าวันนี้เราเหนื่อยกันมากเลยนะฮะ แต่ว่าจิมมี่หลับไปแล้วแล้วผมไป ปลุกทุกคนปลุกจิมมี่มาอัดคลิปฮะ
หัวกำลังจะถึงหมอนนะจริงๆแล้วเอ้า โหคุณทอมมี่
ครับ
ครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนเจอความรักดีๆ เจอคนรอบตัวดีๆ
จริงๆ
ครับ
โอ้นี่คือแบบว่าคุณ master เลยนะ คุณนี่แบบก๊อปเกรดเอเลยนะ ก็จริงๆ คือแบบว่าเราก็คิดถึงทุกคนนะครับ ขอให้ ทุกคนที่เป็นแฟนคลับเราไม่ทูนะครับ มีความสุขกับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็อยากจะแบบ อัดคลิปเพื่อให้ทุกคนนะครับ แบบว่าเห็นหน้าค่าตาเราหน่อยนะฮะ ก็มีความสุขมากๆครับในวันวาเลนไทน์นะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมผมปากแห้งแล้ว
โห อันนี้คุณใช้อะไรอ่ะ
ฮะอ๋อมีลิปครับ
อ๋อ
ข้างกัน แค่อยากยืนยันคำนั้น กับเธอ กระจกบางขวางใจ เปิดยังไงไม่ออก ถ้ารักมันกลายเป็นเรื่องพลิกล็อก แล้วฉันจะทำยังไง เรื่องเล็กๆที่ได้เห็น อาจกลายเป็น เรื่องใหญ่ มาให้ความหวังกับคนขี้เหงา อยากให้เขารู้สึกอย่างไร แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหรเธอจะรู้ใจฉัน นี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ ทุกนาทีที่ยืนข้างกัน แค่อยากยืนยันคำนั้น กับเธอ แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหรเธอจะรู้ใจฉัน นี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ ทุกนาทีที่ยืนข้างกัน แค่อยากยืนยันคำนั้น กับเธอ นี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ ทุกนาทีที่ยืนข้างกัน แค่อยากยืนยันคำนั้น กับเธอ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือเหตุใด ที่ทำให้เราได้มา พบกัน เป็นความบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันที่ฉันได้มาพบเธอ อาจเป็นเพราะดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าที่เราทั้งสองนั้นได้พบเจอ นำพาให้วันเวลาของฉันและเธอได้มามาเจอเจอกัน กัน ให้เธอได้มาพบฉัน มีกัน อย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที จะเป็นของเธออย่างนี้ ไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราได้มารักกัน ให้เธอได้มาพบฉันมีกันอย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราได้มารักกัน ให้เธอได้มาพบฉันมีกันอย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุก
นี่คุณคุณมี stand แล้วนะครับ อันนี้ผมดีใจแทนเลย อันนี้จะเป็นสิ่งที่แบบจิมมี่ชอบวาดตลอดนะ เวลาเซ็นลายเซ็นหรือว่าทุกหนังสือที่น้องมีนะครับ ก็จะมีอันนี้ตลอดนะ
นาที จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป ไม่รู้ว่าโลกใบเดิมเป็นอย่างไร ตั้งแต่ที่เธอนั้นเดินเข้ามา ก็ทำให้ในหัวใจ ของฉันรู้ว่าเวลางดงามเท่าไร เรื่องราว
จะว่าไปว่ามามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮีย
แนะนำให้ลองชิ้นเล็กๆก่อน
โอ้ย ผมไม่กล้ากินหรอพี่เอาใหม่ดิแต่นี่กินกินให้หน่อย
โอเค นะแต่ต้องแต่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าเคี้ยวดี
เออต้องต้องสู้มันอ่ะต้องสู้
อ๋อเหรอเฮ้ย ผมเริ่มกลัวแล้วผมไม่กล้ากินแล้วว่ะพี่
ๆสู้มัน ไม่ได้มึง
จริงเหรอ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็นไง
เพราะมันไม่ขาดจากกันอ่ะ
พี่นี่ทำหน้าเหมือนน่ากลัวเหมือนกลัวนะ ผมพี่กิฟเยอะนะ เป็นไงครับความรู้สึกครั้งแรก
ไม่น่ากลัว
อืมไม่ใช่ของแรกคุณกินแล้ว
ได้ไหม เคยกินแล้วเหรอ เป็นไงวะ
กิน
จริงเหรอ อ่ะมา
อืม
อุ้ยอุ้ย
อันนี้มันยังไม่ค่อยสู้เท่าเคยกินตอนแรก
ฮะ
แต่ไอตอนกินครั้งแรกคือสู้มากจิ้มอันสีแดงดีกว่า
จริงเหรอ
แต่ว่าถ้าอยากได้รสชาติแท้จริงก็จิ้มเกลือ
กลัวป่ะ อุ้ย
ได้ไหม
มัน
มันไม่ยอมออกจากกันค่ะ
มันลื่นอ่ะ
จิ้ม
นี่นะฮะ
จิ้ม เคี้ยวนะ
เฮ้ย
เคี้ยวแบบว่าเคี้ยวอย่างนี้นี่เคี้ยว
จริงเหรอ
อย่าให้มันไหลลงไปเองนะเราต้องสู้มัน
อ่ะอุ้ยเชื่อไม่กล้ากินแล้วว่ะ
กิน
ขนลุกเลย จริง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 อันนี้ไม่ได้ acting เลยจริงจริง รู้สึกจริง
โอเค
อยากกินนะนะ
อยากกินแท้
เข้าไป เคี้ยวด้วย
ขนลุก
ต้องเคี้ยวแบบว่าอย่างเงี้ยให้เขาตาย
ไป
กิน เคี้ยวด้วยนะเคี้ยว
ๆค่อยๆซึมซับกับมัน
อืมอืม อืม อืม ดูเลยนะ
เคี้ยว
ใช่มันสู้ เราก็ต้องสู้
โอเคนะจริงแบบ
ใช่ไหม
แต่มันแค่ ก็คุณแบบ มันแบบมันดึบๆในลิ้นด้วยแบบ รสชาติโอเคครับกลิ่นแบบ
อืม
ไม่กลิ่น
สดสด
อืม
มีท้องเสียแน่ โอ้
กลัวเคี้ยวไม่ละเอียดแบบนั้น <laughs> กลัวแม่งเป็นหยุ่ยนะน้อง
มันจะไต่ลงไป
ของเราทั้งสองนับจากนี้คือความทรงจำดีๆเรื่อยไป
사라진다. 사랑이 아슬하게 멀어진다. 눈물이 한입 한입 떨어진다. 못내 참지 못한 내 마음이 신이 겹치고 자꾸 신물로도 남아서 이별 위에 섰는다. 사랑했던 시간들이 도진다. 쉽게 했던 사랑이 쓰러진다. 항상 피어나던 우리 사랑이 커가다 주고 바닥에 떨어진다. 또
산다는 거 불안 거예요. 힘들고 아픈 일도 많지만 산다는 거 참 좋은 거예요. 오늘도 수고 많으셨어요. 어떻게 지내셨나요? 오늘도 한 장 걸치셨네요.
จะเก็บทุกความรู้สึกตรงนั้นข้างในหัวใจไม่ให้ลืมเลือนขอบคุณฟ้าที่พาให้เราได้มารักกันให้เธอได้มาพบฉันมีกันอย่างนี้อย่าไปไหนต่อจากนี้ไปในทุกนาทีจะเป็นของเธอจากนี้ไม่เปลี่ยนไป หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนาน จากวันนั้นที่เราต้องไกล อยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวันแล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันยังเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ ชาดีดา
เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะฮะ เพื่อที่จะไปอ่านบทแล้วก็พรุ่งนี้มาลุยต่อนะครับบ๊ายบาย
ดีดา
วันนี้เสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านก่อนนะฮะ บ๊ายบาย
Wow.
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
พูดชัดๆดิ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาคนไทยเนี่ย
ชาดีดา ดีดา oh, ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราได้มารักกัน
ขอบคุณนะครับผมโอ้ย
ให้เธอได้มาพบฉัน
น่ารักมากเลย
มีกันอย่าง น
Thank you very much.
ี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป อยู่มาตั้งนานไม่เคยมีใครถามฉันเสียอาการ ได้มาเจอเธออีกแล้ว ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็อยากรู้อยู่อยู่หัวใจ ก็มีเธอเข้ามาวุ่นวายได้ไง ยิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจ